สวัสดีครับ ผมชื่อนาย PHONGNATTHAPHAT HOMCHAN รหัสนักศึกษา 6702027600131 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องหัวแร้งครับผม หัวข้อการนำเสนอครับ 1. ที่มาและความสำคัญ 2. โครงสร้าง 3. เนื้อหาหลัก 4. สูตรและกราฟครับ เรามาดูที่มาและความสำคัญกันครับ ที่มาและความสำคัญคืออะไร หัวแร้งคืออะไร หัวแร้งคือเครื่องมือใช้บัดกรี โดยอาศัยความร้อนจากแท่งโลหะที่ถูกทำให้ร้อนด้วยกระแสไฟฟ้า หรือบางชนิดใช้แก๊สเพื่อทำให้เกิดความร้อนครับ เพื่อที่จะทำให้ตะกั่วนั้นหลอมละลายและเชื่อมชิ้นงานโลหะได้ เช่น แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ หรือสายไฟเข้ายึดติดด้วยกันครับ ต่อไปจะเป็นโครงสร้างครับผม โครงสร้างมีอะไรบ้าง อย่างแรกคือแปรงแร้งหรือเหล็กแร้ง เป็นส่วนที่โดนความร้อนโดยตรง ใช้สัมผัสกับชิ้นงานและนำความร้อนไปละลายตะกั่วบัดกรีครับ ตัวกันความร้อนหรือโคนปลาย ยึดปลายแร้งเอาไว้ และช่วยป้องกันความร้อนย้อนกลับมายังมือผู้ใช้ครับ ชุดทำความร้อนหรือฮีเตอร์ เป็นส่วนที่ทำให้เกิดความร้อน อาจเป็นขดลวดหรือเซรามิก ขึ้นอยู่กับรุ่นครับผม ต่อไปคือเคสตัวหรือตัวเครื่อง หุ้มองค์ประกอบภายในทั้งหมด มีกรณีฉนวนกันความร้อน ป้องกันมือผู้ใช้ถูกไฟลวกครับ ต่อไปคือสายไฟหรือตัวจ่ายไฟ จ่ายไฟไปยังฮีเตอร์เพื่อทำให้เกิดความร้อนครับผม และต่อไปคือสวิตช์หรือบางรุ่นอาจจะมีตัวควบคุมอุณหภูมิครับผม ปรับอุณหภูมิเปิดปิดเครื่อง บางรุ่นมีวงจรควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ครับ ประมาณนั้น ต่อไปคือเนื้อหาหลักครับ หลักการทำงาน แรก 1. จ่ายไฟเข้าสู่ฮีเตอร์ ภายในหัวแร้งมีขดลวดนำความร้อน หรือแท่งเซรามิกทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นความร้อนครับ 2. ความร้อนที่ส่งต่อไปยังปลายหัวแร้งครับผม ฮีเตอร์จะถ่ายเทความร้อนไปยังปลายแร้งทำให้เกิดโลหะนำความร้อน ครับผม ข้อ 3 แปรงร้อน ร้อนจนสามารถละลายตะกั่วบัดกรี เมื่อละลายแปรงสัมผัสกับตะกั่วบัดกรี ความร้อนจะทำให้ตะกั่วละลาย เมื่อตะกั่วละลายไหลเข้าไปยึดติดกับแผ่นโลหะของชิ้นงาน จะทำให้ชิ้นงานนั้นติดกันครับผม ข้อต่อไปเมื่อยกหัวแร้งออก ตะกั่วจะเย็นลง จาก และแข็งตัวทำให้เกิดการเชื่อมต่อทางไฟฟ้าและทางกล ครับผม ต่อไปคือสูตรและกราฟ นี่คือสูตรและกราฟของหัวแร้งครับ สูตรที่ 1 คือกำลังไฟฟ้าของหัวแร้ง สูตรที่ 2 คือสมการถ่ายเทความร้อนครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ